สรุปโค้งสุดท้ายก่อนเปิดตัว iOS17 นะครับผมมีฟีเจอร์ไหนที่จะเด็ดบ้างแล้วก็น่าจับตานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาสรุปกันก่อนจะเปิดตัวแบบด่วนๆเลยนะครับผมไป ก็คืนนี้แล้วนะครับผมสำหรับงาน WWDC ปี 2023 ที่จะจัดขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปตลอดเลยนะ จะมีซอฟต์แวร์ที่เปิดตัวมาในงานนี้อย่างแน่นอนนะครับนี่คือตัวของ iOS ใหม่นั่นคือ iOS17 นั่นเองนะฮะอ่ะคลิปนี้เนี่ยตี๋ ice ก็เลยจะมาสรุปคร่าวๆรวมๆแบบเร็วๆก่อนแล้วกันนะว่า คืนนี้เนี่ยเราต้องเตรียมรับมือกับนะฮะฟีเจอร์อะไรที่คาดว่าจะเปิดตัวกับ iOS17 ตรงนี้บ้าง ซึ่งก็มีหลายๆข่าวหลายๆสำนักเขาก็ลือนะฮะอ้างกันไปว่ามันจะมีตรงนั้นตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามานะครับผมแต่ก็ต้องมาเช็คดูอีกทีนะว่าคืนนี้ มันจะตรงไหมมันจะหักปากกาเซียนหรือเปล่าหรือว่ามันจะตรงเป้งๆเลยเดี๋ยวมาลองฟังกันก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกตัวนี้นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของหน้าจอ Lock Screen นะครับ หน้าจอ Lock Screen ของ iOS17 นะครับจากiOS 16 ก่อนนะกัน เดิมๆเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าที่สามารถปรับพวกนาฬิกาได้เพิ่ม widget ได้อื่นๆใช่ไหมครับ อันเนี้ยเขาบอกว่า iOS17 นะจะเสริมหน้าจอล็อกตรงนี้นะครับให้สามารถใช้งานได้เต็มที่อย่างอื่นมากยิ่งขึ้น นอกจากแสดงพวก widget นะครับเขาบอกว่าสามารถจะใส่พวก map นะครับผมอย่าง Apple Map เนี่ยเข้ามาในหน้าจอ lock screen กดแค่ตึ้งก็จะเป็นแบบ map สี่เหลี่ยมขึ้นมาเป้งๆไปเลยนะครับผมไม่ต้องปลดล็อกก็สามารถดู map ในฝั่งของ Apple Map ได้เหมือนกันผ่าน lock screen ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกอย่างที่เสริมเข้ามาทำให้ lock screen มันก็เป็นมากกว่า lock screen เสริมขึ้นไปอีกนะครับอาจจะมีเพิ่มพวกฟอนต์ต่างๆ ในการปรับพวกนาฬิกาปรับพวกอะไรอย่างนี้เนาะเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมจากเดิมๆที่มันมีอยู่ไม่กี่แบบนะครับอาจจะเติมเข้ามาในตัวของ iOS17 ตรงนี้ด้วยในการปรับ lock screen ให้มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับถัดมานะครับฟีเจอร์ที่เขาลือกันแล้วก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนหลายคนก็อยากจะให้มาเหมือนกันนั่นคือตัวของ Control Center นะครับมันคือที่เราปัดมาแล้วก็ควบคุมแผงต่างๆ เปิด Wi-Fi ปรับหน้าจอนู่นนี่นั่นนะครับผมเขาบอกว่าจะมีการเรียง interface แบบใหม่นะฮะจะย้ายตำแหน่งปุ่มให้มันอาจจะดูน่าใช้มากยิ่งขึ้น หรือเขาเรียกอารมณ์ง่ายๆ หรือ renovate นะฮะปั๊บนะเรียงกันใหม่ปั๊บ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 จัดเรียงให้มันดูแบบว่าสดใหม่มากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเรียงกันแบบไหนอาจจะเอาแสงสว่างหรือว่าเสียงเนี่ยวางไว้แนวนอนนะครับมีหลายๆ ภาพหลายๆ ข่าวหลุดออกมาเหมือนกันนะว่าจะเรียงแบบนั้นแบบนี้นะครับผมอ่ะเพื่อนๆก็คิดว่ายังไงปรับโอเคไหมหรือว่าแบบเดิมที่เราใช้กันทุกๆวันนี้มันโอเคอยู่แล้วนะครับผมไม่ปรับก็ได้ก็คอมเมนต์หน่อยแล้วกันสำหรับตัวของ Control Center ตรงนี้เนาะอันนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นรุ่นที่มีปุ่ม Home สมมุตินะยังคงมีปุ่ม Home อาจจะได้ไปต่อสักหนึ่งรุ่นอย่างเงี้ยมันจะเป็น Control Center เหมือนกันหรือเปล่าหรือว่า จะเป็น generation ใหม่ให้กับหน้าจอเต็มๆ ในตัวของ Control Center ใหม่ตรงนี้ไปเลยนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันเนาะฟีเจอร์ถัดมานะครับผม อันนี้น่าจะรองรับสำหรับ iPhone รุ่นใหม่ๆ อย่าง 14 Pro 14 Pro Max รวมไปถึง iPhone 15 หรือ 15 พวก 15 Pro 15 Pro Max ตรงนั้นไปนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของ Dynamic Island ที่เป็นหน้าจอแบบขีดๆสามารถเพิ่ม widget ลูกเล่นนะครับขยับนู่นขยับนี่ไปมาได้นะครับเขาบอกว่านอกจากจะทำได้ไม่กี่อย่างตอนนี้มันจะมีไม่กี่อย่างที่จับเวลาดูผลบอลเรียลไทม์อะไรเงี้ยเพิ่มเติมเข้ามาเขาบอกว่าในอนาคตiOS17 ตรงนี้เนาะทำให้ Dynamic Island เนี่ยมันสามารถใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นอย่างตอนนี้นะครับผมพวก Siri เนาะมันจะขึ้นอยู่ข้างล่างเป็นแบบว่ากลมๆเล็กๆอะไรเงี้ยนะครับเขาอาจจะเอาไปซ่อนอยู่ใน Dynamic Island ไปเลยให้เป็นกลมๆสัญลักษณ์ Siri เล็กๆ ไปเลย ให้ได้ใช้งานกับ Dynamic Island มันได้หลากหลายได้ง่ายขึ้นได้เยอะขึ้นกว่านี้ แต่ก็ยังไม่ได้บอกนะครับว่าเขาจะเติมอะไรบ้าง อย่างแรกที่เขาลือมาก็คือในฝั่งของ Siri ตรงนี้นะฮะก็อาจจะทำให้ Dynamic Island นะครับดูมีประโยชน์มากกว่าตอนนี้ก็เป็นได้นะครับผมมีประโยชน์ขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับไหนๆก็มาน่ารักน่ารักแล้วเนาะ ฟีเจอร์ถัดไปนะครับผมอันนี้เกี่ยวกับตัวของ Active Widget นะครับจะทำให้ widget ที่สามารถเพิ่มเข้ามาเนี่ยมีการตอบสนองได้หลาย ๆ อย่างอย่าง widget ที่โผล่เข้ามาเลยเนี่ยสามารถเปิดปิดไฟฉายได้จากปกติ widget ที่เราสามารถเอาไว้ดูค่าอย่างเดียวนู่นนี่นั่น หรือว่าปัดๆดูรูปอย่างเดียวนะครับอาจจะเสริมพวก widget ที่มันสร้าง Active เปิดปิด Wi-Fi เปิดปิดไฟฉายนะครับผมปรับระดับเสียงที่เป็น widget อยู่ในหน้าจอเลยไม่ต้องปัด Control Center อาจจะเสริมพวก widget ตรงนี้เข้ามาทำให้ iOS17 มันดูใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้นดู seamless มากขึ้นนั่นเองนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยก็จะยังปรับปรุงในฝั่งของฟีเจอร์นะครับที่หลายๆคนอาจจะได้ใช้งานกันนั่นคือตัวของ Spotlight ที่เวลาเราปัดลงมาเนี่ยสามารถที่จะค้นหาคำต่างๆ หรือว่าค้นหาแอปต่างๆ ได้เลยนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าทำให้ Spotlight เนี่ยสามารถค้นคำหรือว่าหาอะไรต่างๆ ได้เก่งขึ้นเร็วขึ้นนะครับผมบางทีอะไรที่มันย่อยๆ แล้ว Spotlight เดิมๆ หาไม่ได้รอบนี้ 17 อาจจะทำให้ Spotlight ตัวนี้สามารถค้นหาได้ง่ายขึ้นด้วยเผื่อใครได้ใช้ก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในแง่ของตรง Spotlight ตรงนี้นะครับ และก็มีฟีเจอร์อีกหนึ่งอย่างที่เขาลือแล้วก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าจับตามาก ๆ ที่ทำให้ iPhone หรือว่าฝั่งของ Apple เนี่ยเขาเรียกว่าไง มีความใกล้เคียงกับ Android เอ๊ะ ยังไงดีนะครับผม ก็คือสามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับจาก ภายนอกได้ นะครับ ปกติใน Apple ก็จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่อยู่ในตัวของ App Store เท่านั้นนะครับผมแล้ว บางคนเนี่ยมีแอปพลิเคชันแยกกับติดตั้งก่อนลำบากเลยนะครับ รอบนี้เนี่ยเขาบอกว่าด้วยข้อกำหนดในฝั่งของ EU นะครับผมว่า Apple จะต้องปฏิบัติตามในปี 2024 นะครับให้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้างนอกนะครับผมมาติดตั้งกับ iPhone ได้อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะยัดเข้ามาใน iOS17 เลยหรือเปล่า หรือว่าค่อยๆ รอถัดไป iOS18 ค่อยให้มาไหมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าเข้ามาเพื่อนๆคิดว่ายังไง มันจะเสียความเขาเรียกไงความเป็น เอกเทศหรือว่าความเป็น unique หรือว่าความเป็นแบบว่าปลอดภัยของ Apple ไปหรือเปล่าในการติดตั้งแอปพลิเคชันข้างนอกได้แบบนี้นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะหรือว่ามันเสียเขาเรียกอัตลักษณ์ของ iPhone Apple ไปหรือเปล่านะครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับผมคิดเห็นยังไงเนาะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่คนใช้รถนะครับตอนนี้ที่หลายๆหลายๆคันนะก็จะมีฝั่งของหน้าจอออกมาอาจจะเป็นแนวยาวแนวสี่เหลี่ยมอะไรก็ว่ากันไปแนวตั้งอะไรอย่างเงี้ยนะเขาบอกว่าจะอัปเดตในแง่ของ Apple CarPlay เวอร์ชันใหม่นะครับถ้าใครเคยเห็นในฝั่งของ iOS 16 นานแล้วนะฮะตอนนั้นน่ะก็มีพูดมาแซมๆแต่ก็ยังคงเงียบอยู่นะฮะในปี 2022 จนถึง 23 ตอนนี้ก็ยังไม่มีออกมาสักทีนะครับผมตรงนี้แหละอาจจะถึงเวลาที่ Apple CarPlay เวอร์ชันใหม่จะออกมาสักทีทำให้ UI ของ Apple CarPlay เนี่ยมีหน้าตาที่ดูล้ำขึ้นดูแปลกมากยิ่งขึ้นรองรับกับหน้าจอที่อาจจะยาวของรถในแต่ละคันได้มากขึ้นด้วย ก็ต้องรอดูแล้วกันว่าจะเปิดใช้งานกันจริงๆใน iOS17 ไหมนะครับ และนอกจากนี้เขาก็บอกว่าเฮ้ย iOS17 ก็จะมีการอัปเดตในแง่ของความเสถียรนู่นนี่นั่นขึ้นมาแบบปกติอยู่แล้วนะครับนี่ก็น่าจะปกติเนาะและอีกหนึ่งอย่างอันนี้ถือว่าถ้าในงานเปิดมาจริงๆนะครับผมก็คือตัวของการรองรับแว่น VR ตัวใหม่หรือว่าอาจจะเป็น AR ตัวใหม่ของในฝั่ง Apple ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น Mixed Reality เลยก็ตามนะทั้ง AR ทั้ง VR อยู่ในนั้นนะครับผมอาจจะเสริมในฝั่งของการรองรับซ่อนมาข้างในลึกๆว่าเฮ้ยรองรับไว้ก่อนแล้วนะเดี๋ยวแว่นอาจจะตามมาแบบนี้ก็ได้ นะครับผมอาจจะพาเราเข้าไปสู่โลก AR VR Mixed Reality ตรงนี้ได้ผ่านของ Apple ด้วยแล้วกันรอดูแล้วกันนะครับว่าเขาจะมาเปิดในงานนี้ด้วยหรือเปล่านะครับเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ต้องน่าจับตาด้วยเหมือนกันนะครับกับเรื่องของแว่นที่ Apple จะผลิตออกมา จริงๆจุดที่น่าจับตาก็มีหลักๆประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากรอคืนนี้กันด้วยนะไอก็เอามาอัปเดตให้ฟังกันก่อนเผื่อใครอยากจะรู้ว่าตอนนี้มีอะไรเข้ามาบ้างแล้วเอ๊ะหรือว่ามีอะไรมันยังลือถึงจุดไหนบ้างแล้วนะครับผมคิดเห็นกันว่ายังไงเพื่อนๆคิดว่าควรจะมีฟีเจอร์ไหนเพิ่มเติมเข้ามาใน iOS17 เข้ามาอีกนะครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันควรจะมีตรงนี้ด้วยเหมือนกันนี่นะหรือว่าตรงนี้ควรจะเอาออกไปนะมันไม่ค่อยได้ใจอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แวะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้และคืนนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นไปตามนี้จริงๆหรือเปล่านะอย่างที่บอกจะโดนหักปากกาเซียนไหมหรือว่าเฮ้ยเขาก็ลืมมาต้องเพลงนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับช่วงคืนนี้เดี๋ยวจะมีอัปเดตเข้ามาแบบเรียลไทม์ด่วนๆให้ทุกคนได้รู้ได้ทราบกันอย่างแน่นอนว่า iOS17 มีอะไรเปิดใหม่บ้างและในงานมีอะไรและที่สำคัญรุ่นไหนจะไม่ได้ไปต่อด้วยนะครับ ฝากรอลุ้นกันด้วยแล้วกันนะฮะอย่าลืมกด Subscribe นะครับให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยนะจะได้มาอัปเดตแล้วก็เจอคลิปดีๆแบบนี้ตลอดเลยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้แต่ไอ้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ ไปลุ้นกัน